สวัสดีครับ ก็เป็นการเสนอแนวพระราชดำริแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยในราษฎรชาวไทยภูเขาผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยและราษฎรที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนจึงได้มีการพัฒนาอาชีพในรูปแบบของเกษตรกรรมแผนใหม่ขึ้นครับ
เนื่องจากพื้นที่ในโครงการส่วนใหญ่เป็นป่าบนภูเขาสูงที่สลับซับซ้อน มีพันไม้ที่สำคัญอยู่มาก ในบางส่วนมีสภาพเป็นป่าเสื่อมโทรมอันเกิดจากการบุกรุกถางป่าทำไร่เลื่อนลอยเป็นอาชีพของราษฎรในพื้นที่ เมื่อเป็นเช่นนั้น ทางคณะทำงานของโครงการจึงดำเนินงานพัฒนาปัจจัยพื้นฐานควบคู่ไปกับการรักษาทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อม โดยทางกรมป่าไม้ได้เข้ามาทำหน้าที่จัดที่อยู่ที่ทำกินให้กับราษฎรในพื้นที่ของโครงการ นอกจากราษฎรจะปลูกข้าวนาปีเป็นประจำทุกๆปี ปีละหนึ่งครั้งแล้ว โครงการยังส่งเสริมให้ราษฎรปลูกข้าวนาปรังเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้ง โดยมีการทดลองให้ราษฎรเห็นว่าสามารถปลูกได้ ถึงแม้ว่าจะทำการปลูกในช่วงหน้าแล้งก็ตาม ซึ่งทำให้ผลผลิตข้าวเพิ่มมากขึ้น และจากการดำเนินการที่ผ่านมาทำให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อีกทั้งยังมีความรักความหวงแหนในทรัพยากรป่าไม้ และร่วมมือกันช่วยปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูสภาพป่าที่ถูกทำลาย โดยทางเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ได้นำพันธุ์ไม้ที่สำคัญมาร่วมปลูกด้วย อาทิเช่น พญาเสือโคร่งและสนสามใบ ในบางส่วนของพื้นที่ป่าที่ถูกทำลาย
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณกับพสกนิกรชาวไทยและชนบทเป็นยิ่งนักเมื่อในปัจจุบันนี้ชาวบ้านสามารถพึ่งพาตนเองได้และได้รับความรู้จากการเกษตรแผนใหม่ในการพัฒนาที่อยู่ที่ทำกินรวมทั้งผืนป่าให้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนตลอดไปครับ